วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับซิมูบอลเต็งนะครับผมเรามาลุยฟุตบอลวันเสาร์กันแบบแน่นๆ จุกๆกันไปเลยฮะวันนี้ของจริงนะครับทั้ง 6 คู่ที่คัดมาวันนี้ครับฟุตบอลอังกฤษ 3 คู่ แล้วก็ฟุตบอลสเปน 2 คู่กับฟุตบอลอิตาลีอีก 1 คู่นะครับวันนี้ลุ้นหวยกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นบอลกันต่อแล้วกันในรอบกลางคืนนะครับกิจการทางผลสกอร์วันนี้ 3 คู่ผมจัดให้เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะฮะคู่แรกครับบอร์นมัธกับลิเวอร์พูลครับคู่ที่2นิวคาสเซิลกับฟูแล่มและคู่ที่3ครับแอตเลติโกมาดริดกับมายอร์กานะครับทายสกอร์ได้ถูกต้องทั้ง 3 คู่ก็รับไปเลยครับ 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปฮะและ 10,000 บาทสำหรับ VIP คู่ปลอบใจในวันนี้ครับขอเป็นบอร์นมัธกับลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับคู่นี้ทายถูกรับ 100 บาทสำหรับขาจรนะครับและ 300 บาทสำหรับ VIP กติกาการร่วมสนุกสามารถทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยที่ LINE @บอม88 นะครับเพราะว่ากติกาเนี่ยผมไม่สามารถแจ้งได้แบบละเอียดหน้า YouTube ตรงนี้นะครับผมมันติดปัจจัยหลาย ๆ อย่างอันนี้รบกวนเข้าใจกันนิดนึงเนาะทักมาสอบถามหลังไมค์แล้วกัน รวมถึงการสมัคร VIP ด้วยนะครับก็ LINE @บอม88 เช่นกันนะฮะและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาแรกกดติดตามกด subscribe กันไว้ได้เลยนะครับวันนี้บอลเยอะนะทางนั้นเราไปลุยข้อมูลทั้ง 6 คู่กันเลยดีกว่าไม่รอช้าครับไป คู่แรกครับเตะเร็วเลยทุ่มครึ่งฟุตบอล Premier League อังกฤษนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับเจ้าทีมฟอเรสต์ฤดูกาลนี้นี่มาได้แบบฟอร์มเทพสุดๆนะฮะตอนนี้รั้งอยู่ที่ 3 ครับ 23 นัด 44 คะแนน ยิง 33 เสีย 27 ประตูได้เสียบวกอยู่ 6 ครับส่วนทางฝั่งไบรตันอยู่ที่ 9 นะครับ 23 นัด 34 คะแนน ยิง 35 เสีย 31 ประตูได้เสียบวกอยู่ 4 ลูกนะครับก็ดูแล้วฤดูกาลนี้นี่ไม่น่าจะได้ไปฟุตบอลยุโรปนะสำหรับทางฝั่งไบรตันฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่านะตั้งแต่ที่เข้าสู่ปี 2025 เป็นต้นมาไบรตันถือว่าฟอร์มไม่ขี้เหร่เลยนะครับชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับโดยการพ่ายแพ้คือเกมล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้เอเวอร์ตันเฉยฮะ0-1 ก่อนหน้านั้นนี่ทั้งแมนยูทั้งอาร์เซนอลนี่เสร็จไบรตันหมดนะครับขณะที่ Nottingham Forest นะครับผมก็คล้ายๆกันครับผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เหมือนกันนับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2025 เป็นต้นมา เกมล่าสุดคือการบุกไปแพ้บอร์นมัธ0-5 โอ้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับ ฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยฮะ แมตช์แรกเล่นที่ Amex Stadium ครับผมไบรตันเนี่ยเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับ Forest ไปก่อน2-2 ส่วนฤดูกาลก่อนเจอกันเหย้าเยือนครับไบรตันทำได้ดีกว่า ชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ สภาพความพร้อมวันนี้ครับผมทางฝั่งของฟอเรสต์ครับสมบูรณ์กว่านะครับขาด 1 ตัวแต่เป็นตัวสำคัญตัวหลักตัวจี๊ดเลยก็คือคาลัมฮัสซันโอดอยนะครับเพิ่งจะเจ็บแมตช์ที่แล้วนะฮะพอไม่มีโอดอยปุ๊บนี่แพ้เลยนะครับผมฟอเรสต์ไม่รู้จะยังไงนะฮะส่วนทางฝั่งของไบรตันตัวเจ็บยังเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยครับผมซอลลี่มาร์ชยังคงเจ็บอยู่นะครับรวมถึงเจมส์มินเนอร์นะครับแล้วก็กองกลางเนเธอร์แลนด์อย่างแม็กซ์วีเฟอร์ด้วยนะฮะอันนี้คือตัวหลักๆนะ3ตัวก็จะประมาณนี้ที่เจ็บนะครับผมกองหลังบราซิเลียนอย่างอีกอร์อีกหนึ่งราย ก็ยังคงเจ็บอยู่เช่นกันครับ คือฤดูกาลนี้ไบรตันประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะฮะ แถมยังต้องรอเช็คฟิตทางด้านของอีธานเฟอร์กูสันแล้วก็ปวิทเอสตูปินานอีกด้วยนะครับผมสองตัวนี้จริงๆเจ็บมาสักพักละอาจจะกลับลงสนามได้ในวันนี้นะฮะยังไงรอติดตามกันละกัน ซึ่งแผงเกมรุกและแดนกลางไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะนะครับผมเจ้าเปโรคารุมิโตมะนะฮะเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนเกมครับ โดยให้มหาเทพเวลเบกฮะยืนเป็นหน้าเป้านะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยตอนนี้ได้ตัวจริงลงครบละทั้งลุยส์ดังแล้วก็ทางด้านของฟันเฮเก้นะครับขณะที่ฟอเรสต์พอไม่มีโอดอยอาจจะต้องมีการปรับนิดหน่อยนะครับผมโดยการใช้ทางด้านของโจตาซิวาเนี่ยลงสนามแทนนะครับเล่นร่วมกับมอร์แกนกิฟส์ไว้แล้วก็ทางด้านของแอนโทนีอีลังกาโดยมีทางด้านของคริสวูดนะครับเหมือนเดิมกองหน้าร่างโยกเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้านะครับซึ่งคู่นี้ด้วยหลักการแล้วถือว่าสูสีนะครับผมแต่ว่าฤดูกาลนี้ต้องบอกก่อนว่าฟอเรสต์เนี่ยฟอร์มดีกว่ามากๆเลย ภายใต้การคุมทีมของนูโนเอสเปริโตซันโตนะครับผมกุนซือจอมเก๋าอดีตกุนซือของวูฟแฮมตันโดยจุดเด่นของฟอเรสต์ครับคือเกมในบ้านเลยนะครับพวกเขาเนี่ยมีสถิติการเล่นในรังเหย้าตัวเองที่ซิตี้กราวเนี่ยยอดเยี่ยมแบบมากๆเลยนะครับคือฤดูกาลเนี้ยถ้านับแค่เฉพาะในซิตี้กราวอย่างเดียวนะครับ แพ้ไปแค่ 2 เกมเองนะก็คือแพ้ฟูลแลมแล้วก็แพ้กับนิวคาสเซิลนะฮะอันนี้พูดถึงในลีกนะแถมช่วงหลังๆนี่หนักเป็นทางชนะได้ซ้ำไปครับผม 6 เกมหลังสุดในบ้านของฟอเรสต์คือชนะ 5 เสมอ 1 นะครับมีเสมอลิเวอร์พูลเกมหนึ่งขณะที่ไบรตันฤดูกาลนี้ฟอร์มตกลงไปแต่เกมเยือนดันดีเฉยเลยนะครับ 6 เกมเยือนหลังสุดเนี่ยคือชนะและเสมออย่างละ 3 เกมครับมาเลยทำให้มองว่าแมตช์นี้เนี่ยค่อนข้างจะสูสีเลยทีเดียวแต่ถ้าพูดถึง head to head ก็แน่นอนครับไบรตันดูดีกว่าในช่วงหลังๆนะครับ 9 นัดหลังสุดที่เจอกันไบรตันชนะ 5 ฟอเรสต์ชนะแค่ 2 แล้วก็เสมอกันแค่ 2 เกมเท่านั้น คุณภาพตัวผู้เล่นถือว่าสูสีกันนะครับคู่นี้แต่ว่าฟอเรสต์ก็ได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านครับรวมถึงตัวกุนซือเองก็ถือว่าเก๋าพอสมควรนะฮะสำหรับนูโนเอสเปริโตซานโตถ้าเทียบกับกุนซือหนุ่มนะฮะจากไบรตันอย่างฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์ในวัย 30 กว่าๆเท่านั้นเองแถมเป็นการคุมทีมใน Premier League ครั้งแรกด้วยนะครับผลงานของไบรตันเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ขี้เหร่ก็จริงแต่ถ้าถามว่าดีมากไหมก็ไม่ได้ว่าดีมากนะดูจากผลงาน อันดับในตารางตอนนี้ก็รู้นะครับฟอเรสต์อยู่ในช่วงที่ขาขึ้นครับฤดูกาลนี้กำลังมาผมว่าเกมในบ้านพวกเขายังดูแล้วน่าไว้ใจมากกว่าทางฝั่งทีมนกนางนวลนะครับแถมอัตราต่อรองเปิดมาเสมอไหนเสมอกันด้วยก็เลยมองว่าฟอเรสต์เนี่ยดูแล้วน่าลงทุนมากกว่านะถ้าไม่มีการต่อลูกนะครับคู่นี้ขอเลือกอยู่ต่อฟอเรสต์ละกันราคาเสมอนะครับเชื่อว่าอย่างน้อยๆก็คงไม่แย่ไปกว่าการเสมอนะฮะคงไม่แพ้คาบ้านเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะมุมชนะถือว่าสูงมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเสมอก็ไม่เสียหายอะไรคู่นี้อยู่ต่อเจ้าถิ่นนะครับตอนนี้ฟอเรสต์ไปราคาเสมอเท่านั้นนะฮะ คู่ที่ 2 ไปที่วิกตอรี่สเตเดียมนะครับผมบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลฮะโดยเจ้าถิ่นบอร์นมัธครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ7นะครับ23นัด40 คะแนนฮะยิง 41 เสีย 26 ประตูได้เสียบวกอยู่ 15 ลูกนะครับยังมีลุ้นไปฟุตบอลยุโรปอยู่นะฮะขณะที่ลิเวอร์พูลครับ22นัด53 คะแนนครับยิง 54 เสีย 21 ประตูได้เสียบวกอยู่ 33 ลูกตอนนี้นี่นำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับทิ้งห่างอาร์เซนอลรองจ่าฝูงอยู่ถึง 6 คะแนนเลยฮะโอกาสคว้าแชมป์สดใสสุดๆนะครับแต่นับตั้งแต่เข้าสู่ 2025 เป็นต้นมาพวกเขามีแพ้ไป 2 เกมนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นการแพ้ใน Premier League เลยสักเกมเดียวนะครับเป็นการแพ้ในฟุตบอลคาราบาวคัพ1เกมให้กับสเปอร์แล้วก็ล่าสุดครับแพ้ PSV นะครับผมใน UCL ซึ่งพวกเขาเข้ารอบไปแล้วถ้านับแค่เฉพาะ Premier League อย่างเดียวเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 นะครับผลงานยังถือว่าดีเลยนะฮะขณะที่บอร์นมัธครับเข้าสู่ปี 2025 นี้โอ้โหกลายเป็นทีมเทพเฉยเลยครับชนะ 4 เสมอ 1 นะครับในการลงสนาม 5 เกมครับและถึงณขณะนี้ครับบอร์นมัธเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับผมนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับผมไล่เรียงมาแต่ชนะวูฟแฮมป์ตัน 4-2 ยาวมาเรื่อยๆจนบัดนี้เลยครับมีแต่ชนะกันเสมอครับส่วนใหญ่หนักไปทางชนะด้วยซ้ำไปตอนนี้บอร์นมัธถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นฟอร์มดีมากๆครับผมเกมแรกที่แอนฟิลด์นี่เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปก่อน3-0นะครับส่วนฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลก็ชนะได้ทั้งไปทั้งกลับเหมือนกันก็ต้องยอมรับว่า head to head ลิเวอร์พูลยังไงก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลไม่มีตัวเจ็บเลยครับสมบูรณ์สุดๆครับแถมอาจจะได้ดิโก้โชต้ากับเคอร์ติสโจนเนี่ยกลับมาลงสนามอีกด้วยนะครับรวมถึงโจโกเมสอีกนะฮะเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ฟิตสุดๆนะครับเพราะว่าแมตช์ก่อนเจอ PSV นี่ก็พักทีมไปทั้งทีมเลยครับขณะที่บอร์นมัธนะครับวันนี้ยังคงไม่มีเอวานิลสันนะครับผมนักเตะบราซิเลียนเหมือนเดิมที่ยังคงไม่พร้อมลงสนามนะฮะรวมถึงมาร์กอสเซเนซี่นะฮะอีกหนึ่งรายแล้วก็เออร์เนสอูนาวด้วยนะครับแต่พวกนี้ก็เป็นตัวที่เจ็บอยู่สักพักละผมว่าไม่ส่งผลกระทบอะไรกับทีมสักเท่าไหร่นะในความเห็นส่วนตัวดูแล้วก็สมบูรณ์ 100% ดีนะครับผมทางฝั่งบอร์นมัธนะฮะวันนี้เนี่ยน่าจะใช้ชุดใหญ่ลงเลยนะครับผมไล่เลียงมาผู้รักษาประตูครับอาริซาบาลาก้านะฮะแล้วก็ตรงกลางนี่มีไรอันคริสตี้กับไทเลอร์อาดัมนะครับขณะที่เกมรุกเนี่ยจะมีจัสตินไคลเวิร์ดแล้วก็อองตวนเซมิโยเล่นร่วมกันนะครับโดยให้ทางด้านของแดนนี่ออตาร่ายืนเป็นหน้าเป้า ส่วนลิเวอร์พูลนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับไม่ว่าจะเป็นแดนกลางครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกซบอสไลน์นะไรอันกราเวนแบชเกมรุกมีทั้งโมซาร่ากักโปและหลุยดีแอสนะฮะเกมรับมีทั้งฟันไดมีทั้งโกนาเต้เทรนเนอร์อาโนแอนดรูโรเบอร์สันผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ฮะโอ้โห full team วันนี้ไม่มีอีกแล้วครับลิเวอร์พูลในวันนี้นี่ต้องบอกว่าแน่นสุดๆครับเพียงแต่ว่าทางฝั่งของบอร์นมัธช่วงนี้ฟอร์มดีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้แถมเกมในบ้านของพวกเขาถือว่าเป็นจุดแข็งสุดๆนะครับอย่างที่บอกไปพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครมาเลยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาครับรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ11เกมลีกนะฮะชนะ7เสมอ4นะครับผลงานยอดเยี่ยมมากๆและเกมในบ้านของพวกเขาฤดูกาลนี้ครับคือการชนะ7เสมอ3แล้วก็แพ้2ครับถือว่าดีมากๆในรอบหลายฤดูกาลเลยทีเดียวนะนิวคาสเซิลบุกมาเยือนยังโดนครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับผลงานของบอร์นมัธนะครับเวลาเจอทีมที่อยู่ในระดับ top 4นะครับผมพวกเขามักจะมีปัญหาอยู่เสมอนะฮะเพราะว่าแพ้เยอะนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะชนะคือชนะทีมที่อยู่ระดับ กลางกลางตารางอะไรแบบนี้นะครับจะไม่ค่อยมีปัญหา แล้ววันนี้เจอกับลิเวอร์พูลครับที่ฟอร์มดีแบบจัดๆนะฮะดีมากๆฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าว่าที่แชมป์ Premier League เลยนะครับผมแล้วแมตช์ก่อนเนี่ยพวกเขาก็มีการพักตัวผู้เล่นแบบเต็ม 100%นะฮะในการเจอกับ PSV ใน UCL เนื่องจากเขารอไปแล้วดังนั้นในสภาพความฟิตของหงแดงทีมเยือนเนี่ยยังไงมีมากกว่าทางฝั่งเจ้าทีมบอร์นมัธแบบชัวร์ๆนะครับอีกตั้งสถิติ head to head ของหงแดงก็เหนือกว่าบอร์นมัธมากมายมหาศาลนะครับ13 นัดเนี่ยพวกเขาชนะ 11 เสมอ 1 บอร์นมัธชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับแถมลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทได้ถึง 8 เกมจาก 13 เกมดังกล่าวอีกด้วยนะฮะสกอร์ที่ยิงนี่ลิเวอร์พูลยิง 42 บอร์นมัธยิง 6 ในการเจอกัน 13 นัดนะครับโอ้ต้องบอกว่าสถิติลิเวอร์พูลครับ head to head ดีกว่าบอร์นมัธแบบมากมายมหาศาลแบบสุดๆเลยนะฮะโอเคแหละช่วงนี้ฤดูกาลนี้บอร์นมัธอาจจะมาดีก็จริงครับแต่ว่าโอ้ระดับลิเวอร์พูลครับเวลาเจอเกมยากๆพวกเขามักจะเอาตัวรอดได้อยู่เสมอยังแอบเชื่อลึกๆครับว่าวันนี้หงแดงเนี่ยน่าจะบุกมาเก็บ3คะแนนได้เป็นอย่างน้อยนะครับแต่จะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองนะฮะแอบคิดในใจด้วยว่าน่าจะชนะแบบ 2-0 อะไรแบบนี้นะในความรู้สึกผมนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นมันพร้อมแล้วก็ความฟิตดีกว่านะครับเพราะว่าได้พักแมตช์ก่อนนะฮะอัตราต่อรองเปิดมาทีมเยือนต่อครึ่งควบลูกผมว่าเชียร์ได้อยู่นะแอบมีเสียวแต่ยังมั่นใจในหงแดงอยู่นะครับวันนี้น่าจะเก็บ3แต้มได้คู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งของทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับราคาครึ่งควบลูกแล้วกันเชื่อว่าอย่างน้อยๆได้กินสักครึ่งหนึ่งแน่นอนนะครับรอลุ้นลูก2กินเต็มกันแล้วกันนะฮะ ถัดมาคู่ที่ 3 ไปที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับผมนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมนะครับเจ้าทีมนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่ที่ 5 นะครับ 23 นัด 41 คะแนนฮะยิง 41 เสีย 27 ประตูได้เสียบวกอยู่ 14 ลูกนะครับขณะที่ฟูลแลมอยู่ที่ 10 ครับ 23 นัด 33 คะแนนยิง 34 เสีย 31 ประตูได้เสียบวกอยู่ 3 ลูกนะครับผมผลงานช่วงหลังของนิวคาสเซิลจริงๆถือว่าดีครับมีสะดุดแพ้บอร์นมัธแค่เกมเดียวนะฮะในเกมในบ้านเนาะแพ้1-4นะครับนอกนั้นที่เหลือครับผมพวกเขาชนะทุกเกมนะครับผมเข้าสู่ปี 2025 เป็นต้นมาคือผลงานชนะ 5 แพ้ 1 นะครับขณะที่ทางฝั่งของฟูลแลมครับผมตอนนี้ผลงานก็ถือว่าทรงๆนะฮะเข้าสู่ปี 2025 เป็นต้นมาพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมนะครับเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านแพ้แมนยูคาทินคาวินคอตเทรดฮะ0-1 เจอกันแมตช์แรกนี่ฟูลแลมทำได้ดีกว่านะเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปได้ก่อน3-1นะครับก็แต่ว่าถ้าเกิดนับ head to head โดยรวมย้อนหลังไปจริงๆเนี่ยก่อนหน้านั้นนิวคาสเซิลชนะฟูลแลมแทบจะทุกเกมเลยฮะ ก็เรียกได้ว่าแมตช์ก่อนเป็นแมตช์แรกในรอบประมาณสัก 6-7 แมตช์หลังสุดเลยที่สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับผมวันนี้กลับมาเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คนะนิวคาสเซิลมีโอกาสที่จะแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับสภาพความพร้อมก็ถือว่าดีด้วยวันนี้ขาดแค่จามาลาเซเลสกับทางด้านของฮาวิบาน2ตัวเท่านั้นนะครับขณะที่คาร์ลัมวิลสันเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาลงสนามได้ด้วยนะครับผมต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากเจ็บหายไปนานนะฮะ ส่วนทางฝั่งของ ฟูแล่มครับวันนี้ไม่มีแน่ๆคือเคนนี่เตเต้แล้วก็ล่าสุดครับแฮร์รี่วิลสันครับกองกลางทีมชาติเวลเจ็บนะครับวันนี้ลงสนามไม่ได้ไรส์เนลเซนครับอาจจะกลับลงสนามได้ในวันนี้เดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งก็สภาพทีมถือว่าสูสีกันไม่หนีกว่ากันเท่าไหร่นะครับโดยเกมรุกยังคงใช้ราอูลคิมิเนสเป็นตัวหลักนะครับเล่นร่วมกับอเล็กซ์อีโบบี้เอมิลสมิธโรแล้วก็แฮร์รี่วิลสันถ้าลงสนามได้นะก็อาจจะได้ลงในวันนี้นะครับผมแต่ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะเกมรุกไม่มีปัญหาอะไรเลยครับส่วนนิวคาสเซิล 4-3-3 เหมือนเดิมครับ3ประสานเกมรุกเป็นแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็ทางด้านของยาคอบเมอร์ฟี่เหมือนเดิมนะครับต้องบอกว่าลงตัวสุดๆขณะที่ตรงกลางเนี่ยมีบูโน่กิมาไรส์กับซันโดโตนาลีรวมถึงโจลิงตันนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนครับเซนเตอร์ฮาร์ฟมีแดนเบิร์นกับฟาเบนชาร์สเหมือนเดิมนะขณะที่ผู้รักษาประตูยังคงเป็นดรูบัฟกาเช่นเดิมนะครับซึ่งคู่นี้นิวคาสเซิลก็ยังคงดูดีกว่านะครับผมผลงานเข้าสู่ปี 2025 เป็นต้นมาก็ดูดีกว่าด้วยเกมรุกดุดันกว่าถึงแม้ว่าจะมีแมตช์ที่พลาดท่ากับบอร์นมัธไปบ้างเกมหนึ่งแต่บอร์นมัธมันอยู่ในช่วงที่ฟอร์มมันขาขึ้นนะอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับผมมองว่าฟูลแลมเองเนี่ย ถ้าจะดีคือดีในบ้านนะครับแต่ว่า เกมเยือนยังไม่เท่าไหร่ครับแล้วก็สถิติการเจอกับนิวคาสเซิลไม่ดีด้วยนะฮะก็อย่างที่บอกไปพวกเขาเพิ่งจะชนะนิวคาสเซิลเนี่ยเกมล่าสุดนี่เองนะในบ้านนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ชนะมาอย่างยาวนานเป็นนิวคาสเซิลชนะมาโดยตลอดเลยและนับตั้งแต่ที่กลุ่มทุนซาอุเนี่ยเข้ามา take นิวคาสเซิลนะครับ3ฤดูกาลที่ผ่านมานะคือ เกมในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับเจอฟูลแลมเนี่ยชนะได้โดยตลอดนะครับชนะ 1-0 ในปี 2022 ถึง 2023 นะครับแล้วก็ชนะ 3-0 ในปี 2023 ถึง 2024 คือดูแล้ววันนี้ยังไงนิวคาสเซิลก็ยังคงดูดีกว่านะครับเกมในบ้านแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็พวกเขาแพ้มาเกมแรกด้วยกับฟูลแลมดูแล้วก็คงอยากจะแก้แค้นนะวันนี้เนี่ยนิวคาสเซิลคงอยากได้3แต้มแบบสุดๆนะครับผมว่านักเตะถ้าเล่นมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆอ่ะยังไงก็น่าจะกินฟูลแลมได้นะอาจจะกินไม่ยากแต่เชื่อว่ากินได้ในท้ายที่สุดครับเรทเปิดต่อมาถือว่าไม่แพงมากเกินไปครับครึ่งควบลูกนะฮะอยู่ในจุดที่แบบพอไหวอยู่อ่ะพอได้อยู่นะครับผมคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์สาริกาดงแล้วกันนะคือเลือกคู่นี้มาเนี่ยจริงๆธงในใจก็มีอยู่แล้วคืออยากจะเชียร์นิวคาสเซิลนะครับเพราะมองว่าฟูลแลมเกมเยือนเนี่ย ยังถือว่าเจอนิวคาสเซิลเมื่อไหร่เนี่ยกลายเป็นของแสลงนะฮะคู่นี้ขอเชียร์เจ้าถิ่นไปแล้วกันขอเป็นราคาครึ่งลูกเท่านั้นนะฮะเพราะว่าโอกาสที่จะชนะแบบเฉือนๆเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นเล่นแบบ safe ๆไปก่อนนะฮะอยู่นิวคาสเซิลเจ้าถิ่นไปราคาครึ่งควบลูกนะครับเชื่อว่าวันนี้น่าจะเก็บ3คะแนนได้ในท้ายที่สุดฮะ คู่ที่ 4 ถัดมาครับขอเปลี่ยนบรรยากาศไปที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนกันบ้าง 4 ทุ่ม 15 ครับผมบียาเรอัลเปิดบ้านเจอกับบายาโดลิดนะครับเจ้าถิ่นเรือดำน้ำสีเหลืองตอนนี้ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 5 ครับ21 นัด 34 คะแนนยิง 39 เสีย 32 ประตูได้เสียบุกอยู่ 7 ลูกนะครับฤดูกาลนี้นี่เสียประตูง่ายนะบียาเรอัลนะฮะส่วนทางฝั่งของบายาโดลิดครับผมตอนนี้นี่โอ้โหไม่ไหวเลยครับเน่าสุดๆครับเป็นทีมบ๊วยเลยครับ21 นัด 15 คะแนนนะฮะยิง 14 เสีย 42 ครับประตูได้เสียติดลบอยู่ถึง 28 ลูกเลยนะครับแล้วตอนนี้พวกเขามีคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ถึง 6 คะแนนนะฮะดิ้นรนกันแบบสุดๆอะแต่ไม่รู้ว่าจะดิ้นยังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่า2แมตช์หลังสุดก็แพ้รวดให้กับเอสปันยอลแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับเจอทีมระดับหัวตารางเนี่ยส่วนใหญ่โดนเละด้วยนะฮะขณะที่บียาร์เรอัลครับอาจจะฟอร์มคละครับชนะเสมอแพ้อะไรกันไปบ้างนะครับผมแต่อย่างน้อยครับ2แมตช์ล่าสุดพวกเขาไร้พ่ายนะครับจากการเปิดบ้านชนะมายอร์ก้า 4-0 ตามด้วยบุกเยือนแอตมาดริดยันเสมอได้1-1นะครับถือว่าฟอร์มไม่ธรรมดาเหมือนกัน แมตช์แรกเจอที่บ้านบายาโดลิดครับก็เป็นทางด้านของบียาร์เรอัลบุกไปเอาชนะได้ก่อนด้วย2-1นะครับ head to head โดยรวมบียาร์เรอัลยังคงดูดีกว่ามากมายมหาศาลนะครับถ้ามองโดยภาพรวมนะฮะรวมถึงสภาพความพร้อมตัวเล่นวันนี้ด้วยนะครับผมตัวเจ็บเนี่ยมีทางด้านของอาโคมาชแล้วก็ทางด้านของอัลฟอนโซเปเตรซ่านะฮะแต่ว่าไม่ใช่ตัวหลักเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าบียาร์เรอัลสภาพทีมสมบูรณ์ 100% ดีนะครับส่วนทางฝั่งของบายาโดลิดครับวันนี้ขาดตัวหลักแน่ๆ1ตัวคือมาริโอมาตินนะครับเนื่องจากเจ้าตัวครับกองกลางตัวนี้โดนใบแดงไปในแมตช์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถลงสนามได้นะสำหรับนักเตะ ดาวรุ่งที่ยืมตัวมาจากเรอัลมาดริดในขณะที่เซนเตอร์ฮาฟครับตัวหลักอย่างเอไรโคเมิร์สนะครับก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมมาล่าสุดราอูลโมโรครับกองหน้าตัวหลักของทีมเจ็บอีก1รายด้วย โอ้โหนี่คือ squad ทีมก็ไม่ใช่ว่าใหญ่อยู่แล้วนะแต่ว่าตัวเจ็บ3ตัวที่หายไปนี่เป็นตัวหลักทั้งหมดครับผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็ส่งผลกระทบกับทีมมากเลยนะฮะสำหรับทางฝั่งของทีมเยือนบายาโดลิดนะครับยังดีหน่อยครับว่าทางด้านของมาร์กอสอันเดรนะครับผมยังคงลงสนามได้นะฮะรวมถึงทางด้านของอีวานซานเชสด้วยก็ถือว่าเป็นเกมรุกตัวหลักของทีมแต่พอหันไปดู BRL ครับตัวหลักๆอยู่กันแบบครบครันเลยครับไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่ปินโยนะฮะตัวเก่านะครับรวมไปถึงคู่กองหน้าอย่างเกราร์ดโมเรโนแล้วก็ทางด้านของเทียโนแบรี่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มฮอตมากๆนะคู่หน้านี้ยิงยับยิงกระจุยกระจายเลยตัว playmaker อย่างอเลฮันโดรบาเอนาวันนี้ก็พร้อมลงสนามฟิตเต็มถังเหมือนกันนะครับต้องบอกว่า BRL มีสภาพทีมที่ดีกว่าจริงๆแถมได้เล่นในบ้านด้วยครับโอ้ดูดีกว่าทางด้านของบายาโดลิดเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับทีม Yellow Submarine และในวันนี้ครับต้องการ3คะแนนเป็นอย่างมากนะสำหรับทั้ง2ทีมครับ BRL ต้องการ3คะแนนเพื่อรักษาสถานภาพนะครับให้อยู่ในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปต่อไปขณะที่ทางฝั่งของบายาโดลิดก็ต้องการ3คะแนนเหมือนกันเพื่อจะดิ้นรนหนีการตกชั้นให้ได้นะครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มบายาโดลิดช่วงหลังแล้วก็ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงนะฮะถึงณขณะนี้นี่คือแบบยิงประตูได้น้อยมากๆครับคือแค่14ลูกเท่านั้นเองอะตกเฉลี่ยนัดหนึ่งยิงไม่ถึง1ลูกด้วยซ้ำไปครับถือว่าต่ำสุดๆเลยขณะที่เสียประตูถึง40กว่าลูกนะครับคือมันแบบมันแย่ไปหมดนะครับคุณสมบัติของการตกชั้นมันเพียบพร้อมจริงๆฮะยิงน้อยที่สุดเสียเยอะที่สุดและส่วนใหญ่ที่แพ้ครับมักจะแพ้ด้วยผลต่างสกอร์เกินกว่า2ลูกแทบจะทั้งนั้นนะครับดูแล BRL ยังคงดีกว่าเยอะนะครับผมเพราะว่าผลงานพวกเขาเวลาเจอทีมระดับท้ายตารางส่วนใหญ่มักจะชนะและจะชนะขาดด้วยอันนี้ผมลองไปไล่ดูนะมีชนะมายอร์กา 4-0 ชนะอาราเบส 3-0 ชนะลาสปามัส 3-1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะสะดุดส่วนใหญ่สะดุดกับทีมกลางตารางค่อนบนซะมากกว่านะฮะกับทีมหัวตารางที่แบบอาจจะแพ้คาบ้านเลยแต่ถ้าเจอทีมระดับท้ายตารางส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับผมว่าวันนี้ BRL เนี่ยดูดีกว่าเยอะนะแล้วก็น่าจะชนะได้แบบสกอร์2ลูกขึ้นไปด้วยเลยเปิดต่อมาแพงด้วยครับแพงผิดปกติครับ2ลูกถ้วนนะฮะเปิดมาแบบนี้เหมือนล่อให้รองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ต่อนะครับคู่นี้อยู่ต่อ BRL เจ้าถิ่นไปเชื่อว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากอะไรนะผมว่าอย่างนั้นนะเพราะ BRL เล่นในบ้านนี่ดีอยู่แล้วนะครับบายาโดลิดห่วยเกินไปฤดูกาลนี้ไม่น่ารอดครับคู่นี้เชียร์เจ้าถิ่นเรือดำน้ำสีเหลืองไปราคาต่อ2ลูกถ้วนนะครับ คราวนี้มาที่รอบดึกกันบ้างนะครับฟุตบอลอิตาลีครับเที่ยงคืนตรงอตาลันตาเปิดบ้านเจอกับโตริโน่นะครับผมสถานการณ์ปัจจุบันครับอตาลันตาอยู่ที่3ครับ22นัด46คะแนนยิง48เสีย25นะครับประตูได้เสียบวก23ลูกขณะที่โตริโน่ครับทีมกลางตารางเหมือนเดิมทุกฤดูกาลนะครับอยู่อันดับ10นะครับ22นัด26คะแนนยิง23เสีย26ประตูได้เสียติดลบอยู่3ลูกนะครับผลงานก็หนักไปทางเสมอนะฮะเข้าปี25เป็นต้นมาเนี่ย4นัดเนี่ยเสมอ3ชนะ1นะครับเกมล่าสุดเพิ่งจะชนะกายารีไป2-0นะฮะขณะที่อตาลันตานะครับผม3นัดล่าสุดชนะ2เสมอ1นะครับมีเสมอบาร์เซโลนาด้วยนะฮะมีแพ้นาโปลีเกมนึงนะครับผมในปีนี้ก็ถือว่าผลงานโดยรวมดีเลยถ้าไม่เจอทีมใหญ่ๆเนี่ยพวกเขาก็ไม่ค่อยพลาดนะครับซึ่งก็อาจจะมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่สะดุดแบบไม่ชนะใครมานานถึง5เกมนะฮะแต่ว่าโดยรวมตอนนี้เนี่ยเหมือนฟอร์มจะกลับมาแล้วนะผมว่าทางฝั่งของอตาลันตาถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันเกมล่าสุดนะครับเล่นที่บ้านโตริโน่เนี่ยเป็นทางฝั่งกระทิงหินเนี่ยเอาชนะไปได้ก่อน2-1นะครับคู่นี้ดูแล้วส่วนใหญ่จะเป็นบ้านใครบ้านมันนะฮะ ก็ใครเล่นในบ้านส่วนใหญ่มันจะมีผลงานที่ดีกว่าอยู่เสมอครับผมสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นอตาลันตาก่อนนะฮะอเดโมล่าลุกแมนกับทางด้านของ คูซูนูนะฮะวันนี้ลงสนามไม่ได้นะครับผมซึ่งก็เป็น2ตัวเจ็บเดิมแหละนะไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายนะครับผมก็คือถ้าจะมีผลจริงๆก็คือลุกแมนนั่นแหละที่เป็นตัวที่แบบผลิตสกอร์ให้กับอตาลันตาเยอะหน่อยในช่วงนี้ที่ขาดหายไปนะครับแต่มีข่าวดีครับตรงที่ว่ายาลูก้าสกามาค่านะฮะกองหน้าอิตาลี1รายอาจจะกลับมาลงสนามได้ในวันนี้นะครับขณะที่โตริโน่ครับตัวเจ็บเซตเดิมเลยฮะดูวานซาปาต้าเปอร์ชัวสนะครับผมยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับดาวรุ่งอย่างเอมิรานอิลคานนะครับผมตัวตุรกีนะก็ยังคงเจ็บอยู่เช่นเดิมเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าตัวเจ็บเนี่ยไม่ต่างอะไรจากของเดิมสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย line up ก็จะคล้ายๆกับหลายๆแมตช์ที่ผ่านมานะสำหรับทางฝั่งทีมเยือนนะครับไม่ว่าจะเป็นเชอาดัมนิโคล่าวาลาซิชนะครับผมรวมไปถึงทางด้านของ อะไรวาเลนติโน ลาซาโรนะครับผมปีกตัวจี๊ดนะฮะเกมรุกยังอยู่ครบเอาอย่างนี้ละกันฮะเซนาก็มีทางด้านของ กิโยโมมาริปันเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับขณะที่ทางฝั่งอตาลันตาครับยังคงใช้ชาวเดเกตาลิแยยืนคู่กับทางด้านของมาโตเรเตกีเช่นเคยนะฮะก็เป็นคู่หน้าที่ค่อนข้างจะลงตัวอยู่ตอนนี้นะฮะ แล้วก็ทางด้านของปาสยิสเนี่ยจะคอยเป็นตัวสนับสนุนตรงกลางครับได้ร่วมกับมาเตนเดรูนราอูเบลาโนวาแล้วก็เอเดอร์สันนะครับถือว่าค่อนข้าง full team นะสำหรับอตาลันตาขาดแค่ลุกแมนตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับผมแต่ผมว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรนะเพราะว่าไอตัวที่ลงทดแทนเนี่ยมันก็ถือว่าเล่นใช้ได้เลยทีเดียวและเกมในบ้านของอตาลันตานี่ต้องบอกว่าเป็น signature เลยนะฮะเล่นดีเล่นดีเลยครับถ้าไม่ใช่ทีมใหญ่ๆจริงๆเนี่ยบุกมาไม่มีทางเอาชนะได้เลยครับฤดูกาลนี้แพ้ในบ้านเนี่ยนะครับผมหลักๆเลยนะช่วงหลังๆมีแพ้แค่นาโปลีกับมาดริดในฟุตบอลยุโรปเท่านั้นเองนะครับเจอทีมเล็กๆส่วนใหญ่พวกเขาเก็บ3คะแนนได้ทั้งหมดนะฮะแต่ถ้าถามว่าแบบนี้ง่ายไหมก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่าโตริโน่เองก็เป็นทีมหนึ่งที่เล่นได้ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าใครมาเล่นแบบไม่ละเอียดนะครับผมแล้วก็ ไม่มีไอเดียจริงๆนะในการเข้าทำผมบอกเลยว่าเจาะโตริโน่ยากครับพวกเขาเป็นทีมที่เกมรับค่อนข้างจะเหนียวแน่นพอสมควรอาจจะยิงได้น้อยจริงครับแต่ก็เสียประตูน้อยเช่นกันถ้าเทียบกับหลายๆทีมในลีกนี่พวกเขาเสียน้อยกว่าทีมระดับหัวตารางหลายทีมเลยทีเดียวนะเสียน้อยกว่าลาซิโอเสียน้อยกว่าโบโลญญาซะอีกนะครับวันนี้ไม่ง่ายครับสำหรับการเก็บ3คะแนนของอตาลันตานะผมว่าโตริโน่เองเนี่ยก็คงรู้วิธีเล่นกับอตาลันตาอย่างดีแมตช์แรกเล่นในบ้านยังเอาชนะมาได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยบุกมาเยือนเนี่ยมุมเสมอถือว่ามีไม่ใช่น้อยนะครับหรือถ้าแพ้ก็คงแพ้แค่ลูกเดียวเฉือนๆเท่านั้นนะฮะ 2-1 3-2 อะไรแบบนี้เชื่อว่าคงไม่แพ้ขาดนะครับอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยเจ้าถิ่นอตาลันตาต่ออยู่ที่1ลูกถ้วนผมมองว่าทางฝั่งโตริโน่น่าลงทุนมากกว่านะดูแล้วเนี่ยอยู่รองกระทิงหินเนี่ยมีลุ้นมากกว่าสบายใจมากกว่าเยอะนะครับคู่นี้ขอเลือกรองทางฝั่งโตริโน่ทีมเยือนแล้วกันราคา1ลูกถ้วนเท่านั้นนะฮะเต็มที่แพ้เฉือนๆแล้วก็ยกไปอะไรแบบนี้ลุ้นให้เสมอกันแล้วกันนะครับเชียร์ทีมเยือนโตริโน่นะฮะราคารอง1ลูกถ้วนนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับรอบเที่ยงคืนครึ่งไปที่ฟุตบอลสเปนอีกรอบนะครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอกับเรอัลมายอร์กาครับเจ้าถิ่นแอตมาดริดตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงครับไล่ล่าแชมป์อยู่นะฮะ21นัด45คะแนนครับยิง35 เสีย14ประตูได้เสียบวก21นะครับตามหลังจ่าฝูงมาดริดอยู่4คะแนนเท่านั้นนะฮะตอนนี้กำลังสนุกเลยครับส่วนมายอร์กาฤดูกาลนี้มาดีกว่าที่คิดนะครับอยู่ที่7ครับ21นัด30คะแนนยิง19เสีย26ประตูได้เสียติดลบ7นะครับ เสียประตูเยอะหน่อยนะฮะยิงประตูได้น้อยแต่ว่าผลงานดีนะฮะแต่ต้องบอกก่อนดีนี่คือหมายถึงว่าดีในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับแต่ช่วงหลังนี้ไม่ไหวฮะเละจัดครับมายอร์กาเข้าสู่ปี 2025 เป็นต้นมาพวกเขายังไม่ชนะและเสมอเลยนะครับแพ้รวดแบบล้วนๆเลยครับผมบุกเยือนมาดริดแพ้ 0-3 บุกเยือนบียาร์เรอัลแพ้ 0-4 โอ้โหเกมเยือนถือว่ามีปัญหาสุดๆนะครับขณะที่แอตมาดริดนะครับผม3เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะ2เสมอ1นะส่วนใหญ่มักจะทำผลงานได้ดีนะครับผมโดยเฉพาะเกมในบ้านยังคงเป็น signature ของแอตมาดริดอยู่นะครับเพราะว่าเกมเหย้าของพวกเขาเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไป8แมตช์หลังสุดนะ8แมตช์หลังสุดเนี่ยชนะ7เสมอ1ครับผลงานยอดเยี่ยมเลยขณะที่มายอร์กาครับผม5เกมเยือนหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง4นะฮะ เกมแรกครับที่เจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่บ้านชาวเกาะก็เป็นแอตมาดริดบุกไปเอาชนะได้ก่อน1-0ด้วยนะฮะเจอกัน4นัดหลังสุดแอตมาดริดชนะรวดทุกเกมนะครับเสียประตูแค่เกมเดียว head to head ดีกว่าแบบมากมายสุดๆนะครับผมสภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยจริงๆโดยรวมถือว่าโอเคนะไม่มีตัวเจ็บแต่ว่าจะขาดตัวหลักไป1ตัวคือกองกลางอาร์เจนตินอย่างทางด้านของโรดิโกเดอปอลนะครับที่โดนใบเหลืองครบ5ใบวันนี้ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับส่วนทางฝั่งของมายอร์กาก็มีตัวแบนเหมือนกันครับคือโอมามัสคาเรลนะครับกองกลางตัวหลักของทีมนะทีมชาติกินีนะโดนใบแดงไปแมตช์ก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ติดโทษแบนเรียบร้อยนะครับผมรวมไปถึงทางด้านของอันโตนิโอซานเชสอีกหนึ่งรายครับที่เพิ่งจะเจ็บนะครับผมกองกลางตัวหลักของทีมนะฮะมานูโมลาเนสครับวันนี้ก็คงยังไม่พร้อมลงสนามแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลักอยู่ละไม่มีผลกระทบอะไรนะครับแต่ว่าที่น่ากังวลอีกหนึ่งตัวคือกองหลังตัวหลักอย่างพาเบโอมาเฟโอวันนี้อาจจะต้องรอเช็คฟิตอีกหนึ่งตัวเพราะว่าได้ข่าวว่ามีปัญหาการบาดเจ็บนะฮะอาจจะต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะ ลงสนามช่วยทีมได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าลงสนามไม่ได้นะครับวันนี้ก็จะเอาทางด้านของมาเตียโมเร่นะฮะลงมาประจำการแทนในแบ็คขวาครับขณะที่คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟยังคงอยู่ครบนะฮะทั้งวอร์เจนแล้วก็ทางด้านของอันโตโนไรโลนะครับขณะที่เกมรุกยังคงนำโดยเบอร์นัร์ดมูริกี้เหมือนเดิมนะเป็นตัวหลักนะขาดไม่ได้เลยมีเซอร์กี้ดาแดเป็นตัว playmaker แล้วก็คายลารินนะครับผมเป็นตัวยืนหน้าคู่กับมูริกี้ขณะที่แอตมาดริดครับวันนี้จะใช้กริสมันยืนคู่กับอเล็กซานเดอร์โซลอสนะครับผมอาจจะ drop กริสมันลงไปนะเพราะว่าอาจจะสภาพไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับแต่มีโอกาสลงตัวจริงอยู่นะฮะขณะที่ตรงกลางครับวันนี้คงใช้เป็นคอนอร์กาลาเกอร์ลงเล่นร่วมกับพาโบบาริออสแทนนะครับเนื่องจากโรดิโกเดอะปอเจ็บส่วนเกมรับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผมเคมองลองเล่เฮาเซ่มาเรกีมิเนสนะครับจะเป็นคู่เซนนะครับในวันนี้รวมถึงผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเยนโอบลักซึ่งก็แน่นอนครับแอตมาดริดดูดีกว่านะครับผมในฤดูกาลนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังลุ้นแชมป์ด้วยเพราะฉะนั้นใน3คะแนนถือว่าสำคัญเป็นอย่างมากนะครับผลงานของดิโก้ซิเมโอเน่เองเนี่ยถือว่ามาดีมากๆครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับในฤดูกาลนี้นะครับมายอร์กาอาจจะมาดีก็จริงในปีนี้แต่บอกตรงๆว่าการเจอกับทีมระดับหัวตารางพวกเขายังมีผลงานที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับรวมไปถึง head to head ด้วยภาพรวมเนี่ยแอตมาดริดก็ดูดีกว่ามายอร์กาแบบมากมายมหาศาลเลยจริงๆการเล่นภายใต้สภาวะความกดดันแบบนี้บอกตรงๆว่ามายอร์กาเนี่ยมักจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับแถมเกมเยือนครับถือว่าเป็นจุดอ่อนมากๆครับชัดเจนเลยฮะมายอร์กาเวลาบุกเยือนใครก็ตามแต่ส่วนใหญ่มักจะกลับมาด้วยความพ่ายแพ้อยู่เสมอยิ่งถ้าเกิดเป็นทีมที่ อยู่ในเกรดระดับครึ่งท่อนบนของตารางต้นปลาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชนะแพ้ซะส่วนใหญ่คือฤดูกาลนี้ต้องบอกก่อนมายอร์กามีผลงานดีเนื่องจากเกมในบ้านดีนะครับไม่ใช่เกมเยือนครับผม3เกมเยือนหลังสุดนี่คือแพ้หมดเลยนะฮะแล้วแพ้เกม0ด้วย 0-3 0-3 0-4 เจอมาดริดแพ้ 0-4 เจอบียาร์เรอัลแพ้ 0-3 อะไรแบบนี้นะครับ ผมมองว่าวันนี้ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่แอตมาดริดน่าจะชนะได้แบบสกอร์ขาดลอยนะฮะถ้าระดับบียาร์เรอัลกับมาดริดชนะได้ขาดแบบนี้แอตมาดริดก็คงต้องชนะแหละ อัตราต่อรองเปิดมาวันนี้เนี่ยมีให้เลือก2ราคาหลักๆคือลูกควบลูกครึ่งน้ำเต็มนะกับลูกถ้วนแต่ว่าเสียน้ำแพงหน่อยสำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่นแอตมาดริดผมยังมองว่าตรามีดูแลน่าลงทุนมากกว่านะผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บชัยชนะได้แล้วก็น่าจะยิงได้เกิน2ลูกขึ้นไปอีกด้วยคู่นี้น่าจะมั่นใจเป็นพิเศษนะในความรู้สึกผมณวินาทีนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีโรดิโก้เดอพอก็ตามแต่ตรามียังดีกว่าเยอะนะครับเปิดมาแบบนี้อยู่ต่อเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดไปแล้วกันราคาต่อ1ลูกถ้วนนะฮะขอราคา safe ๆแล้วกันยอมเสียน้ำแพงนิดนึงนะทุกคนนะผมขออยู่ต่อแอตมาดริดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ6คู่วันนี้นะครับผมบอลต่อเยอะหน่อยไม่ต้องตกใจนะทุกคนนะความชอบแต่ละ week มันไม่เหมือนกันนะครับบาง week ผมก็รองเยอะจัดเลยแต่ week นี้ต่อเยอะนิดนึงครับมาทวนอีกรอบหนึ่งแล้วกันคู่แรกผมอยู่ต่อฟอเรสต์ราคาเสมอนะครับคู่ที่2นี่ผมอยู่ต่อลิเวอร์พูลครับราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่ที่3ต่อนิวคาสเซิลราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่4ต่อบียาร์เรอัลราคา2ลูกนะครับคู่ที่5รองโตริโนราคา1ลูกครับและคู่ที่6ครับอยู่ต่อแอตเลติโกมาดริดราคา1ลูกถ้วนนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะเชื่อว่า วันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะกำไรอยู่นะในความรู้สึกผมไม่น่าจะพลาดนะครับและอย่าลืมนะครับกิจการทายผลสกอร์วันนี้ 3 คู่ย้ำมันอีกรอบครับบอร์นมัธลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลฟูแล่มและทางด้านของแอตมาดริดกับมายอร์กาคู่ปลอบใจคู่หลักวันนี้เป็นบอร์นมัธกับลิเวอร์พูลนะครับกติกาสอบถามครับ LINE @บอม88ทักมาหลังไมค์ได้เลยนะครับตามนี้นะทุกคนขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันให้มันนะครับวันนี้เนี่ยหวยออกด้วยนะฮะใครเสียหวยหรืออะไรยังไงมาเอาคืนกับบอลค่ำคืนนี้รับรองบวกแน่นอนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ